ประเภทของคอมพิวเตอร์ ประเภทของคอมพิวเตอร์ถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท โดยแบ่งตามขนาดและความสามารถ รวมถึงลักษณะงานที่แตกต่างกันนะครับ 1. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ 2. ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ 3. มินิคอมพิวเตอร์ 4. ไมโครคอมพิวเตอร์ มาดูประเภทแรกของคอมพิวเตอร์นะครับ 1. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ วงจรและหน่วยความจำมีขนาดใหญ่ ประมวลผลได้ทีละมากๆ มีขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมาก ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บเฉพาะเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ บางแห่งมีสถานีงาน Workstation หรือเครื่องหมายปลายทาง Terminal มากกว่า 100 แห่ง มักใช้กับกิจการขนาดใหญ่ เช่น ธนาคารในการเก็บข้อมูลลูกค้า การเบิกจ่ายเงิน ATM สายการบิน ในการบันทึกการบิน การสำรองที่นั่ง เป็นต้น ประเภทที่ 2 นะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ขนาดเล็กกว่าเมนเฟรม สร้างขึ้นเพื่อคำนวณเกี่ยวกับตัวเลขมากๆ เช่น งานด้านวิทยาศาสตร์ พยากรณ์อากาศ ด้านวิศวกรรม และงานที่ต้องใช้การประมวลผลสูงๆ ประเภทที่ 3 นะครับ มินิคอมพิวเตอร์ พัฒนามาจากเมนเฟรมและซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โดยนำเทคโนโลยีกึ่งตัวนำมาผลิตวงจร โดยรวมทรานซิสเตอร์บรรจุในซิลิคอนเพียงตัวเดียวเพื่อสร้างวงจรขนาดเล็ก หรือเรียกว่า IC เพื่อลดต้นทุนการผลิตและมีราคาถูก รวมถึงการเคลื่อนย้ายสะดวกขนาดเท่าโต๊ะทำงาน มีความสามารถในการทำงานสูงกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ มักใช้ในกิจการขนาดย่อม เช่น โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล สถานศึกษา เป็นต้น ประเภทที่ 4 นะครับ ไมโครคอมพิวเตอร์ บางครั้งเรียกคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือ PC หรือ Personal Computer หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันในปัจจุบัน เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็ก ปัจจุบันมีการพัฒนาไปอย่างมาก สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีหน่วยความจำสูง ไมโครคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเกือบกล่าวได้ว่ามีความสามารถเท่าหรือมากกว่าเมนเฟรมเมื่อ 20 ปีก่อน